มาตอบคอมเมนต์หนุ่มลาวคนนี้ครับพี่น้องครับที่คอมเมนต์ว่านะครับ เป็นอย่างคนลาวนะครับถึงบ่ติดป้ายเพิ่นว่า เพราะว่านะครับขายอยู่ฝั่งลาวนะของสดพี่น้องครับนะคนที่ติดป้ายฝั่งลาวนะจะเป็นของที่ค้างคืนนะครับเป็นของที่บ่สดบ่ใหม่เพิ่นว่า สาเหตุที่บ่ติดป้ายนะครับเพราะว่า ถ้าติดป้ายนะครับเหมือนเหมือนฝั่งลาวติดจะเป็นของที่บ่สะอาดเพิ่นว่าของที่บ่สดนะครับผม ครับคนลาวจะนิยมกันแบบนั้นนะครับหนุ่มลาวคนนี้บอกว่านะครับถ้าติดป้ายไว้แม่นของค้างคืนนะครับ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดจังไดนะครับผมนะกับหนุ่มลาวคนนี้ที่คอมเมนต์แบบนี้ครับผมก็ได้อยาก ถามพี่น้องว่านะครับการที่ติดป้าย นะครับอยู่ฝั่งไทยแม่นแม่นคือหนุ่มลาวคนนั้นบ่บ่ครับพี่น้องนะแต่มุมมองผมนะ คือการติดป้ายก็คือเหมือนเหมือนกับการโปร่งใสต่อลูกค้านะครับพี่น้อง นี่ครับฝั่งลาวฝั่งไทยจะติดเวิร์ดนะครับผมนะสินค้าต่างๆคืออาหารนี่ครับมันจะราคาจะตรงนะครับนะ หนุ่มลาวว่าของบ่สดแม่นบ่ครับพี่น้องนะช่วยตอบผมหน่อยครับเนี่ย นะครับ สดบ่สดก็แบบนี้นะครับผมนะอาหารฝั่งไทยถือว่าสะอาดนะครับ นี่ครับผม คือติดป้ายเพื่ออะไรนะครับเพื่อเพื่อความโปร่งใส นี่ครับกล้วยปิ้งเขายังติดป้ายนะครับ นี่ครับกล้วยปิ้ง สี่สิบห้าสิบนะครับ ผมมาถ่ายวันนั้นนะครับผมพา น้องต่ายมาถ่ายคลิปเนาะน้องสงสัยว่าทำไมถึง คนไทยติดป้ายทุกร้านนะครับผมก็บอกไว้ว่าเพื่อความโปร่งใส แต่มีหนุ่มลาวมาคอมเมนต์ว่าใครติดป้ายไว้นะครับ อยู่ฝั่งลาวเขาถือว่าของไม่สด นะครับพี่น้องเบิ่งครับคนเนาะ เนี่ยอาหารทะเลนะครับ สดไม่สดก็ลองดูครับเนี่ย นี่ครับผม ทุกร้านนะครับประเทศไทยนะจะติดป้ายหมดเลย เรื่องอาหารนะครับ ไม่รู้ว่าหนุ่มลาวคนนี้เขาคิดอะไรนะครับผม ที่บอกว่าใครติดป้ายนะครับคือของไม่สด นะครับอาหารเนาะ นี่ครับฝั่งไทยจะติดป้ายหมดเลย เรื่องอาหาร นี่ครับ นี่ห้าสิบบาทครับกะเพราปลา นี่ครับพี่น้อง นี่ครับคือติดป้ายก็เป็นการ โปร่งใสกับลูกค้านะครับผมนะอันนี้คือเรารู้ดีนะครับว่าโปร่งใสกับลูกค้า เนี่ยครับส้มตำ นี่ครับตำโคราช ตำแตงนะครับราคาก็เป๊ะ นี่มะม่วงครับเนี่ยเห็นไหมโลยี่สิบห้าบาทนะครับ เห็นไหมเขาบอกว่าหนุ่มเราว่าติดป้ายไม่สดดูครับเนี่ยสดไหม สดพอยัง เนี่ยครับ สดไม่สดก็ลองดูนะครับผมนะคือ ถ้าของค้างนะคนไทยเขาจะเอสทีฟกันนะครับ คือเขาจะแจ้งจับ นะครับ เนี่ยอาหาร ของสดของใหม่แน่นอน นี่ครับผลไม้รากไม้พี่น้องเลย นี่ครับแซ่บวยแซ่บวย แตงโมโหน่าทาน แตงโมแตงโมครับ เนี่ยอาหารใหม่ๆครับผม เนาะติดป้ายทุกร้านอาหารใหม่นะครับไม่ใช่เป็นของค้างคืนนะ เนี่ย ถูกร้านมนุษย์ธรรมพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วครับติดป้ายก็หาว่าค้างคืน คิดอะไรไง คือของค้างคืนเขาไม่ขายกันนะครับนะ มันเป็นกลโกงของแม่ค้านะครับผมที่ติด ที่ไม่ติดป้ายนะครับเพราะว่าไม่รู้ราคาเนี่ยเราไปซื้อมั่วซั่วแล้วก็เรียกราคาเอา นี่ครับพี่น้องเลย เนี่ย ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท ไส้กรอกครับ ครับพี่น้องเลย นี่ครับแม่ค้าบอกว่าดูป้ายเอาเองนะครับเนี่ย สี่ลูกยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท เอารวมได้ไหมครับเอากล่องหนึ่ง เอารวมนะแม่ค้าเอารวมเอารวมเอากล่องหนึ่งสี่ลูก โอ้แม่ค้า แม่ค้าผู้งามเนาะพี่น้อง กล่องเล็กนะน้อง เอาสี่ลูกนะจ๊ะ
จ้าแป๊บนึงนะคะ
นี่ผู้สาวพี่น้องเลย
แปดหรือหกเขาเขาหก
นี่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับ ทาโยโกะทา ทาโกยากิอ๋อทาโกยากินะครับ เห็นผู้สาวงามก็เลยซื้อนะครับ
คือสาวงาม
เจอผู้สาวงามก็เลยก็เลยมาซื้อของกิน นี่พี่น้องเห็นปะ เนี่ยป้ายเบลเลอร์เทอร์นะครับติดไว้ให้ดู แม่ค้าบอกว่าดูป้ายเลยนะไม่ต้องถามราคา นี่ครับพี่น้องของใหม่ของสดครับเนาะ ไปสิมาขายของค้างครับนี่ครับ คนติดป้ายอย่างว่าความโปร่งใสนะครับผมความโปร่งใสความใส่ใจ การไม่เอาเปรียบนะครับแม่ค้าสาวขายนะครับ เนี่ยผักก็แถมฟรีครับ ผักก็แถมฟรีนะครับผม เนี่ยซูชิซูชินะครับ ของใหม่ของสด ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับผมพี่น้องครับ หนุ่มลาวคนนี้เขาพูด มันน่ามันน่าเป็นไปได้ไหมครับผมมะ เขาบอกว่าของค้างเลยขายขายติดราคา จะพามาดูนะครับผมว่าของค้างจริงไหม คือเรื่องติดราคาที่เรื่องติดป้ายนี่มันมันเป็นแบบ การโปร่งใสของของแม่ค้านะครับผมนี่ครับ คือราคาคุณก็เห็นเนาะว่าคุณจะซื้อไหม ราคาเท่านี้นะครับ นี่พี่น้องแม่ค้าสาวขาย มีทุกอย่างนะครับส้มตำก็มี เนี่ยราคาเป๊ะเป๊ะ นี่ครับหมูปิ้งนะครับ สดสดร้อนๆนะครับย่างจากเตา นี่ครับ ใครจะมาขายของค้างนะไม่มีหรอกครับ ผมก็มาให้ดูนะครับผมเนาะเนี่ย เนี่ยผักสดๆพี่น้องครับเห็นไหม ผักก็มีเนี่ย ผมคนจริง ขอมาก็จัดให้ครับเนี่ย ติดป้ายนะครับของสดนะไม่ใช่ของค้างนะครับดูเอา เนี่ยเนี่ยขายหมดทุกวันครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเขากำลังจะขายหมดแล้วครับตอนนี้ เนี่ยตลาดพี่น้องตลาดแถวเชียร์นะครับผม นี่ครับ เครกเครกพี่น้องเครก ขายหมดทุกวันครับแม่ค้าเขาบอกนะขายหมดทุกวันนะครับเนี่ย หนุ่มลาวบอกว่าติดป้ายเป็นของค้างหมดนะครับคนลาวจะไม่นิยมติดป้ายกัน ถ้าติดป้ายเป็นของค้าง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ทุเรียนนะครับทุเรียนทุเรียนสองร้อยกว่าบาทเองอู้ถูกมาก เนื้อทองดีหมอนทองครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะผมพามาดูนะครับเพราะว่า นะครับมีคนลาวมาคอมเมนต์นะครับว่าของของค้างกับที่ติดป้ายไว้นะ นะครับฝั่งไทยจะติดป้ายไว้ครับบอก นี่ครับ เนี่ยมาดูผลไม้สดๆพี่น้องครับ ถ้าของค้างเราสังเกตดูได้นะครับนะผิวมันจะไม่สวยนะครับเนี่ย เนี่ยของสดของใหม่ นี่ครับเนี่ยทุเรียน โอ้น่ารับประทานนะครับร้อยกว่าบาทเอง ของแท้ครับผมนะเนี่ยสดๆใหม่ๆนะครับ ส้มนะครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ดูเอานะครับคนที่คอมเมนต์ว่า ติดป้ายนี่เป็นเป็นของค้างดูเอาเลย นี่ครับผมปลาหมึกปลาหมึก โอ้ยนะครับใหม่ๆ ครับ สดๆใหม่ๆสดๆใหม่ๆนะครับปลาหมึก เนี่ยนะครับยี่สิบบาท ของใหม่ของใหม่ สามสิบห้า ครับนี่ครับพี่น้องเห็นปะ ของใหม่ๆทั้งนั้นนะครับโอ้โห เนี่ยสามไม้ครับ นี่ครับ ปลาหมึกสดๆใหม่ๆ โอ้น่าทานน่าทาน พี่น้องเมืองครับสดบอพี่น้องเลย บอกเลยว่าอาหารทะเลฝั่งไทยสดหลายครับเพราะว่า ใกล้กับตลาด นี่ครับร้านนี้ นี่ครับเห็นไหมเขาติดป้ายว่าเลอะเทอะเลย เนี่ย หมึก กระดองนะครับเนี่ยหมึกกระดองไม้ละสามสิบห้า เนี่ยน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดครับ อาหารสดๆใหม่ๆนะครับผมนะอย่าพูดพูดมั่วซั่วนะครับเสียเครดิต เราติดป้ายเพื่อเพื่อโปร่งใสนะครับติดป้ายเพื่อให้แม่ค้าสาวขายได้ เหมือนโปร่งใสนะครับกับกับลูกค้านะครับ ประเทศไทยถ้าไม่มาติดอ่าถ้าประเทศไทยนะครับถ้าไม่ติดป้ายนะโดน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 จับนะครับ นะ ต้องติดป้ายทุกร้านนะครับหนุ่มลาวดูเอานะ เนี่ยของสดของใหม่ ผมมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมพี่น้องครับเนาะ นี่ครับทุกคนเนาะอาหารสดนะครับทุกวัน นี่ครับกุ้งย่างใหม่ๆ นี่ครับออกจากเตาเลย นี่ครับพี่น้อง ย่างออกจากเตานะครับทุกคน แตงโมก็จะหมดแล้ว นี่ครับของแท้นะครับพี่น้องครับไม่ใช่ของค้างแน่นอนเนาะ นี่ครับ นี่ครับโอเคทุกคน ประมาณนี้นะครับผมผมมาตอบคอมเมนต์ให้นะหนุ่มลาวเขาบอกว่า ติดป้ายนะครับเป็นของค้าง ผมซื้อกินทุกวันครับพี่น้องครับของค้างเพิ่นบ่ขายนะครับ นะของค้างมันมันเจ็บ มันท้องเสียครับ เขาก็ทิ้งหมดเลยครับของค้างนะครับโอเค เดี๋ยวครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ